มันก็บ่แม่นว่าสิบำรุงแนวเดียวจ้า
โอ้ ออกแล้วนี่ ทุกอย่างเนาะ
แม่นบ่
นี่ค่ะทุกคนจะเต็มปะคือเห็ด เห็ดปลูกเดี๋ยวนี้เนาะยกโอ้ยคนละอยากเด็ดเด้ไอ้จักรจันทร์จะโฟกัสอยู่ในเล็บเดี๋ยวจะเด้อค่ะทีมงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
งานเค
พี พี Channel สนับสนับสนุนให้ทำการเกษตรอย่างถูกต้องนะคะ มาเบิ่งนี้ก่อน
เฮ็ดเบิ่งไส
เจ้า
เบิ่งเฮ็ดบ่
เออ
ค่ะ
เจ้าของเฮ็ด เราสิเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดในอนาคต
เฮ็ดปลูกจ้า
เออ
เออ นี่เฮ็ดเฮ็ด
หนาเนาะ
เด็ดออกแล้วได้นี่ไหน
จับได้แหละ
อันนี้
อืมได้นะ
จับได้แหละ
เจ้าเฮ็ดแบบทดทดลองก่อนแม่นบ่
จ้า
เห็ดแบบทดลองแม่นบ่นี่
เออทดลอง
ปีหน้าสิเฮ็ดเป็นโรงงาน
เออ เป็นการเกษตร ส่งให้ เค พี พี เด้อ
จ้า ดอกใหญ่จัง
สวยอะเนาะ
เคเอเค
โอ้ยคนละอยากเด็ดเด้ เจ้าคือยังบ่เด็ดอยู่นี่
สิเด็ดอยู่อือเด็ดแล้ว
อันนี้จังเด็ดนะ
เออไปไปเบิ่งอันนี้ก่อนจ้ะ
หรือสิเด็ดก่อนบ่
เด็ดก่อนนะ
เออเด็ดเอากระเทินแล้วแล้วเราเด็ดเอาไปเอาแนว
แล้วไปเอาแนวมาใส่ก่อนมาใส่เอากระตามาใส่
เออ มาเด็ดเห็ดจ้ะ อันนี้คือเห็ด เห็ดปลูกเดี๋ยวนี้เนาะ หยอดเสื้อเข้าไป ปาดขึ้นนาแท้ เป็นจะแกงใส่ผักหวาน
สิแกงขี้หนู
อร่อย แกงให้อร่อยเหรอ
อร่อยไหมแบง
อร่อยไหมแบงค์ อันนี้น้องแบงค์ค่ะ เอฟ ซี สมัยลอยคนแรก
เราคนแรก
ลอยคนแรก ปูนี่เป็นคนที่แปดว่ะปู แม่นละอือหือเบิ่งนี่ <laughs> เป็นหยังล่ะเขายังสีล่างอยู่ อันนี้น้อยพอเนาะ เก็บเห็ดค่ะ เต็มอีกแล้ว
แม่ไม่ปีไปใส่เตือน
อืม
เป็นเป็นกระตาเลย
นี่
มันกระเด้งบางนี่เห็นบอกกระเด้ง
มัน เนาะมันแข็งเนาะ
เขาปิดแล้วเขาบ่ปิดหมดเนาะ
ต้องปิดเธอเดียวปะ
เออเขาบอกว่าอยากไว้ให้มันใหญ่อีก
บ่เอาไว้สุกในเจ้าก็ได้ไอ้แป๊ว
ตรงนี้
หือ
ได้แหละเต็มอีกแล้ว
เอาไว้สุกเนี่ย
หมดแล้วมันออกอีกแล้ว
ตรงนี้ค่ะ <laughs> ค่อยมาม่างของข้าเจ้า
ไหน ใช่อีกอยู่แล้วอยู่เห็นดอก
<laughs> ฟาดใส่ <laughs> ฟาดใส่ฟืนอีกละเบ้อเมื่อกี้นี่ก็ซนเหล้าจ้ะหัวเพิ่นทดลองหลายอย่างนะ
<coughs> มืดแล้วอยู่เป็น
ก็เต็ม อันนี้ไม่ใช่เห็ดธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นเห็ดปลูกป้าดเบิ่งตัวนี้ล่ะ
งามขนาด
หนามาก เจ้าสิแกงใส่หยังนี่
แกงใส่หนูจ้า
แกงใส่
ใส่หนู
ใส่หนูตัวนึง
อึ๊บ ได้หนูมาแต่ใส่
หนูก็จะใส่บ้วง หนูติดบ้วง
ตอนเย็นยังไม่ไปตามหาเรา
ฮะ
ตอนเย็นไม่ไปตามหาเรา
พรุ่งนี้เราตื่นเช้าอ่ะเราจะไปหาเห็ด
เราก็ไม่ได้ไปดู
นี่ความจำเต็มแล้วตัดสามคลิปผมนี่ต้องฝ้าวตัดออกไปได้นี่ได้
ให้ปากกว้าง
อยู่ใส่
อยู่หน่อยก็พอได้
อยู่ใส่
อยู่เฮือนนี่แหละอยู่เฮือน
ฮะ
อยู่เฮือนนี่แหละอยู่ เห็ด
นั่น
นี่ค่ะทุกคนจะเต็มปะตามไปเลยกันคันน่ะบ่
นั่งยังกัน
จ้ามามุ้ยมามุ้ย
มามุ้ยโอ้
นั่งยังกันหมามัน
ภาษาโซ่ละกระตอยจ้า
<laughs>
กระตอยไม่ใช่
กระต้อยกระต้อย
อะไรอยู่นี่
กระตอยใช่
มันนี่ค่ะ
อาจารย์เนี่ย ใช่
โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง
นี่เลย นี่นี่ ท้องเรื่องชุกแล้วได้หมาก
มามุ้ยมาก
มันสิอยู่ในเครือ
ไง
เครือ
ตำเย่จ้า
เครือกระต้อยจ้ะ
เรือมามุ้ย ภาษาไทย
มามุ้ย
มึงยังหมุนอยู่นะมึง
หมากมันแนะนำให้เขาเบิ่งในหมากมันนะ
นี่จ้า
ใส่หมากมันปู
หมากมัน
นี่มากมันพี่นะไอ้
นี่เด็กต้นหมากจ้ะฮันเด
คันเด้อคันเด้อ
ใส่โอ้นี่จ้า
มากมัน
<laughs>
กระตอยจ้า จำนี่
ดึงหนึ่งสองฮึบ
ดึงจ้องไว้ดึงจ้องไว้ นี่เป็นซุ้มหน่อยเอ้า
อันห้าม ห้าม
โอ้
นี่แหละค่ะนี่เป็นรสเลิศค่ะรสรสเลิศค่ะ
แซ่บใด
ดี
นายว่าท่านเคยกินค่ะ
ยังยัง
สรรพคุณเยอะแยะค่ะ
เฮาบ่ย่านเฮาบ่มีตรงลงละ
มันมันเลยได้เลย
มันมันหวานหวานจ้า
บ่ ใส่
นี่ง่าย
มันกะบ่แม่นว่าสิ
โอ้
ลงมัน
บำรุงแนวเดียวจ้า
ออกแล้วนี่ ทุกอย่างเนาะบำรุงร่างกาย
กินได้
บำรุงแนวเดียวหาตายโลดมดลูกพัง
เจอศึกนักบ่
อืม
แต่คุณ
กินถ้ากินแล้วต้องกินพร้อมกันนะ
นี่เดี๋ยวน้อยๆนี่มันจะมีคนหนึ่งนะพี่
บ่ โอ้ตัวหันแห่งใหญ่ฮะเนาะ
กินต้องแบ่งกันกินนะ
กินคนเดียวบ่ได้เนาะ
กินคนเดียวบ่ได้จ้ะตัด
นี่นี่เห็นดวงมัน
ฮะ
โอ้มันออกมาแล้ว
โอ้มีหัดมากมัน ใส่ปูเปลว
มันมันปรุงลงปรุงลง
โอ้โห นี่แหละ
ใส่อีกเครือมัน
ฉันมันออกมาแล้วยัง
นี่นี่ มาบิเบิ้งนะนี่มาบินี่สเน่น
อันนี้คืออันนี้คือหมากมันค่ะเนี่ย
คันขนาดนี้เนาะ
ค่ะคันสุดยอดค่ะ
มามุ้ย
มามุ้ยหมากตุมี
มักตุ้มเย่ <laughs> สรรพคุณเพิ่นบอกว่า คันปานใดก็บ่ย้าน
ขั้นประไดกระบย่านจ้ะ
เพราะว่าสรรพคุณมันเลิศเนาะ
จ้ะสรรพคุณเลิศให้เล่มได้
บ่ค่อยมีเลยเนาะเฮาก็เป็นเทื่อแรกเลยนี่แหละ ในการมาทำคลิป
พี่ปลายจะให้กิน
เราลวก ลวกซะก่อน แล้วเราก็ไปล้าง แค่นี้พอ ใส่รสดี
นัวนัว กินก็อร่อย
ใส่ผงนัวนิดนึง นิดอยู่บัดนี้ <laughs>
ใจก็ยังใส่
ลงไปเลยค่ะ
ถูกแล้ว
คั่วให้น้ำมันแห้งเนาะ จักหน่อยก็สิสุก ต้องใส่ละมันสุกง่าย อืมหอมขนาดกินเอ้ยกินเข้าไปนี่ยำมันแตกปรั่ว แต่นี่อยู่ในต้นหมามุ้ย
มันบ่คันหา
โม มันอยู่ทางใน มันอยู่ทางในมันเป็นโพรงมันเป็น จังได น้องโบบอกไปถ่ายได้บ่เกดบ่ได้ไปบ่
เฮาบิอยู่แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ได้แต่เฮาคิดอยู่ว่ามันอยู่ในกกมันจะกินกก
เสร็จแล้วค่ะมันก็จะคล้ายๆกับด้วงมะพร้าวนะ เห็นเขากินบ่ด้วงมะพร้าวนะ กินกับข้าวฮ้อนๆจ้ะแต่ว่าก่อนจะกินพี่น้องจ๋าผลิตภัณฑ์ ของ KPP มาแล้วนะคะเป็นปลาร้าสับค่ะมีเอ่อปลาร้าลาวแล้วก็ปลาร้าบองนะคะพี่น้องจ๋าหกสิบเก้าบาทผู้ใดสนใจทักมานะคะแซ่บอีหลีจ้ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แพ็กเกจสวยมาก ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บจะโฟกัสกับเล็บเลยจ้ะพอไปยอมผม ให้คุณพ่อ นี่ค่ะซีนดีมากหกสิบเก้าบาทรับรองไม่ผิดหวังสามร้อยสามสิบกรัมค่ะ ฟิว น่ากินไหม ปลาร้าของเราบตักออกหลายดอกจ้ะเดี๋ยวสิกินบ่หมด มาใส่แจนนี่ ของทอดแล้วแรงเลยระเบิดนี่ จำก่อนจ้ะ ปลาร้า KPP ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ หอมสมุนไพร คืออันนี้เป็นปลาร้าแบบปลาร้าตอนนะคะเหมาะกับคน ที่ชอบกินแบบปลาร้าสับปลาร้าบองอย่างเงี้ยมันเนี่ย มาแบบนี้ จะกินเทื่อละสิบโตก็ยานมันหมด ยานมันยานมันปึงปัง อืม มัน
ก็เป็นเพลงไปเลย
กินหลายบ่ได้ ยาแซ่บเดี๋ยวบินกับมักจ้ะ เปิดแล้วเอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะเก็บได้หนึ่งเดือน เป็นปลาร้าปลากระดี แซ่บแฮง ติดใจแน่นอน ไปโคกไปดง กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ
ตัดข้างในให้เบิ่งน้ำ
อื ม
ตัดข้างในให้เบิ่งน้ำ
เอาให้ดูข้างใน มันมากเลยอ่ะ นี่
อืม
กินข้าวเด้อ อร่อย จ้ำจ้ะ ให้ดูใหม่
เอาแล้วเนาะ
น้องโบกินปะ ซิมแล้วสิติดใจละ มันอยากมันหมด พอเถอะ เดี๋ยวมันสิอิ่ม เดี๋ยวเสียเอาตอนปลาแดกให้เบิ่ง
เดี๋ยว
นี่ค่ะ เป็นชิ้นนะคะ มีปลาร้าสับแล้วก็ปลาร้าชิ้นนะคะ
มันเกาะมือไง
มีสองชนิด
แบบบองหายไง
แล้วก็
ไม่เอาตีนยันตีนอยู่นี่
เนี่ยสามารถสามารถเก็บได้อีกหนึ่งเดือน แต่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ การเก็บต้อง
บอ
เก็บในตู้เย็น
เอาออก
ไผ่บะมักปลาร้าเป็นตอนก็มีปลาร้าสับให้นะคะ
มันสิห้าวมันเป็นโอโนโนโนเบอร์
ปุ่มกินไปนี่ดีกว่า
เฮ็ดเหมือนจักจั่น
ไข่จักรจันทร์ อย่าโฟกัสอยู่ในเล็บเดี๋ยวจะเดิน <laughs> ว่าวอีกก่อนเดี๋ยวสิว่าขึ้นเล็บดำแท้ ศิลาเดี๋ยวเรียกไปนี่ยิ้มแล้วจ้ะ อย่ามาซิเมิดบ่แม่นว่ามันบ่แซ่บเลยจ้ะมันอร่อยมากปลาร้าเนี่ยไอคิดว่าถ้าคนสั่งครั้งแรกต้องมีครั้งที่สองแน่นอน เพราะว่าไอทำถูกใจทุกคนอาจจะเผ็ดนิดหน่อยเพื่อความอร่อยนะคะเนาะ ฝากหน่อยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ เค พี พี จ้ะ เค พี พี ปลาร้าสับ เค พี พี แจ่วลาวนะคะ ทุกคนจ้ะหกสิบเก้า บาทแค่นั้น รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคนจ้ะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ